โอเค เข้ามาให้เรากด 16 นะครับ 16:9 นะครับ เข้ามาที่ media นะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ ตรงนี้ ชื่ออะไรไม่รู้ช่างแม่งขี้เกียจอ่านนะครับ ประมาณนี้นะผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราไม่ต้องไปหาอะไรเลยให้เรากดประมาณนี้นะครับ และให้เรากดเข้าไปที่รูปนะครับ แล้วเราก็กดกรรไกร กดตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ แค่นี้ โอเค เรียบร้อย ข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชึบ แบบนี้ซ้ำไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเรา สวัสดีครับ ผมจะมากิน นี้นะครับผม เพื่อนฉันจะกินเลมอน โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปเอาเพื่อนมา นะครับนี่ เพื่อนมาชึบ ชึบชึบ นี่แล้วเราก็กดทำแบบนี้ซ้ำไปนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับผม โอเค มันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับผม นี่ โอเค ประมาณนี้ นะเราก็พูด นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ นี่ ได้สิ เดี๋ยวฉันเอาให้ นี่นะผม นี่แล้วเราก็ ประมาณนี้นะผม ทำเหมือนกันเลยนะ ชึบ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  นี่นะ แค่นี้แหละนะครับ แล้วเราก็อาจจะสอนไม่ละเอียดนะครับ นะครับ นี่แหละนะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะผม เนี่ย ขอบคุณมาก เอามาเลย อยากกินแล้ว เอามาเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เย้ ไม่ใช่นะครับ นี่ จิ๊บ นะครับ ประมาณนี้นะผม แล้วเราก็เข้าไปที่ layer นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ media นะครับ กดเข้ามาที่รูปที่เราต้องการนะครับผม ประมาณนี้นะผม เราก็พูดไป ประมาณนี้นะผม
เอ้ย เปรี้ยวจังเลย กินไม่ได้ไงอ่ะ
นี่นะ แล้วเราก็ ยังไม่เสร็จนะจึ๊บ แล้วจะกี้เสียงไฟแช็กนะแต่ผมไม่ได้ดูบุหรี่นะครับ นะครับ อันนี้นะผม นี่เราก็แบบเพิ่มนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ขี่ประมาณนี้ นี่แล้วเราก็กดที่รูปนะกดตัดนะแล้วแยกหัวแยกที่หัวอ่านนะ ประมาณตรงนี้นะ ให้เรา กดลากไปที่หัวอ่าน กดที่ตรงนี้ ไม่ใช่นะ ประมาณนี้นะผม ไม่มันเร็วจัง ทำไมวิดีโอมันเร็ววะ
เพื่อน
เอ๊ะทำไมวิดีโอมันเร็ววะ
ได้สิ อ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้ ขอบคุณ
เดี๋ยวผมมาแก้ก่อนนะลบอันนี้ทิ้งนะ
เพื่อนฉันจะกินเลมอน
เดี๋ยวแก้ก่อนนะ โอเค ผมต้องแก้อะไรนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนแก้ใหม่นะครับนี่นะครับพอผมทำแก้มาเสร็จนะให้คุณทำแบบนี้นะ
กว่านี่แน่
นี่ คุณผู้ชมอาจจะงงให้คุณกดมาตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวผมจะบอกนะให้คุณเลือก
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
เดี๋ยวมันเร็วหรือเปล่า
เพื่อนฉันจะกินเลมอน ได้สิอ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้
นี่นะ
ขอบคุณมากเอามาเลยอยากกินแล้วเอามาเลย เปรี้ยวจังเลยกินไม่ได้ไงอ่ะ
นี่นะ
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
นี่ประมาณนี้นะให้คุณกดเข้ามาที่นี่นะ คือกดเข้ามาที่ลูกกุญแจกดมาประมาณนี้ นี่นะแล้วก็ ประมาณ อันนี้คุณกดแยกมาอีกนะ โอเคกดที่กุญแจก็หายไปเลยนะ ประมาณนี้นะ
ทิ้งดีกว่านี่แน่
ได้อยู่
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
น่าจะเร็วเกินไปนะครับผม มันน่าจะใช้ไม่ได้นะ
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
มาสักตัดมานะประมาณนี้ โอเคประมาณนะกดที่อันนี้นะแบบนี้
ดีกว่านี่แน่
แล้วก็ประมาณนี้ นะแล้วให้คุณกดเข้ามาที่ตรงนี้ กดเข้ามานะ โอเคเรียบร้อย
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
เรียบร้อยนะประมาณนี้ แล้วคุณก็กด ตัดไปเลยนะ แค่นี้นะแล้วคุณก็กดตัดไปเลยแค่นี้นะ ไม่รู้ทำไมนะครับทำไมมันเร็ว
เพื่อนฉันจะกินเลมอน
เดี๋ยวลองเอาเสียงมาใส่ใหม่นะครับ ไป ลองเอาเสียงมาใส่ใหม่กันดูนะผม บันทึกนะ
โยนทิ้งไปเลย ได้สิอ่ะเดี๋ยว เพื่อนฉั
นะครับ
นจะกิน
เลมอน
เลมอน ได้สิอ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้
มันก็อาจจะเร็วอย่างนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเอามาเลยอยากกินแล้วเอามาเลย
เดี๋ยวนี่แหละประมาณนี้นะครับ
เปรี้ยวจังเลยกินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
นี่แหละแค่นี้นับ
นี่แน่
แล้วพอมาเราก็เลื่อนมาให้สุดนับ มีเดีย รูปมันยิ้ม นับ
ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
โอเคประมาณนี้นับ ชิบชิบเรียบร้อยนับ
เพื่อนฉันจะกินเลมอน ได้สิอ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้
แล้วก็เสียงประมาณนี้แหละนับ
ขอบคุณมากเอามาเลยอยากกินแล้วเอามาเลย
นี่นับ
เปรี้ยวจังเลยกินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
แล้วเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะคะว่ามันเกี่ยวกับ ที่ผมทำเองหรือเปล่านะครับผม นี่นะ มาตรงนี้นะ จะกดกรรไกรนะ ชึบ
เอามาเลย
นะประมาณช็อตนี้นะกดแยกไปที่หัวอ่าน
เปรี้ยวจังเลยกินไม่ได้ไง
หมุนติ้วเลยนะ หมุนติ้วเลย
เปรี้ยวจังเลย
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
กินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
โอเคได้แล้ว แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่ผมต้องการนะ นี่นะครับประมาณนี้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมต้องการนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูไปก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ ไว้ประมาณตรงปากนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ลูกแค่นี้พอแล้วนะครับ
เปรี้ยวจังเลย กินไม่ได้ไงอ่ะ
นี่แหละนะครับ
โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
คุณผู้ชมครับแค่นี้แหละนะครับ ประมาณจังหวะตอนที่มัน นี่ประมาณตรงนี้นะถ้าคุณกด ชึบ เราต้องรู้จักแก้ปัญหานะครับผม ประมาณตรงนี้มา สารสักทรงซีนะผม นี่นะครับ เลมอนโอเคเรียบร้อยสอนไม่ละเอียดนะครับ และอย่างผมยังสอนไม่เป็นเลย ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะทำอยู่ดี
กินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่า นี่แน่
ประมาณนี้แหละนะครับ
โยนทิ้งดีกว่า นี่แน่
โอเคได้แล้วนะครับผม
เพื่อนฉันจะกินเลมอน
นะครับ
ได้สิ อ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้
ไอวิดีโอนี้ผมจะเอาลงคลิปด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเอามาเลย อยากกินแล้วเอามาเลย เปรี้ยวจังเลย
จังเลยอ่ะ
กินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่านี่แน่
นี่แน่ นี่นะแล้วก็ นี่เพราะมันสั้นไปนะ ทำไมมันเร็วจังอะครับ เฮ้ยโล่ง นะครับ
เพื่อนฉันจะกินเลมอน
นะครับแล้วเราก็ต้องเอามาทำใหม่รอบ
ได้สิ อ่ะเดี๋ยวฉันเอาให้
นี่แหละนะ
ขอบคุณมากเอามาเลย อยากกินแล้วเอามาเลย
นี่แหละนะ
เปรี้ยวจังเลย กินไม่ได้ไงอ่ะ โยนทิ้งดีกว่า นี่แน่
เฮ้ยโล่ง ฮ่าฮ่าฮ่าแคปส่วนผมก็ขอไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็บ๊ายบาย